ถ้าไม่แหลกนะก็โอเค
แฟนอยู่ได้บ่ ได้บ่ แม่แก้มเปิ้นวันละ
วันนี้มาสีไข่สีเขียวจะเหนียวซับจริงไหม
คือมางามแท้ละหน้าตาลูกครึ่ง
พี่นนท์ฟินทำได้ห้าวันนะฟินเริ่มเบื่อแล้ว
ว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามลบตามตรงองค์ลงองค์ลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย
สวัสดีค่ะพี่บอย
ลูกชายคงหล่อเลยล่ะเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา I just wanna
เป็นแฟนคุณ
ได้บอก โอ้ละนอลูกบนโลกเห็นเป็น forever no no
พี่บอยหายจากหน้าจอได้กี่นาทีคะ
หัวใจ
หายจากหน้าจอได้กี่นาทีอะ
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นก็ตรงลงก็ลงตรงเด่น
หายไปเลยได้เลยอะไรเงี้ยเหรอไปครึ่งชั่วโมงเงี้ยก็ได้เหรอพี่บอย
เต้นโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้น
อ้า อ๋อพอดีว่าสั่งข้าวไว้ค่ะแล้วเขามาส่งแล้วเขาวางไว้ โต๊ะที่หน้าคอนโดค่ะ วางไว้ที่โต๊ะวางวางของสำหรับพวกไรเดอร์ที่หน้าคอนโดค่ะ
ประจำครับเจ็ต
เดี๋ยวมีคนเอาไป
พอมีให้เศร้าถ้าถือใจเอาไอยกให้
พี่โดนเมื่อก่อนหน้าไม่เป๊ะหรอพี่พี่โดนพูดอย่างเงี้ย
ไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้
ได้ค่ะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่
เพราะว่าฟินนี่ก็เพิ่งมา on ด้วย
โอ้ละนอลูกบนโลกเห็นเป็น forever no no Baby I love you หัวใจไอมัน
มันเดี๋ยวเขียนป้ายไว้ดีกว่า
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดง
อะไรอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกพี่โดนพิมพ์ให้มันดีๆ สวัสดีค่ะพี่เจอเองนะครับ ต้องเขียนป้ายไว้ก่อนไปเอาข้าวแป๊บหนึ่ง
ลงตรงเด่น ดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์กำลังเถือกะมงเทงบงเทงบงเทงบง
เมื่อก่อนมันไม่เป๊ะตรงไหนพี่โดนพี่โดนพูดให้เคลียร์สิ
หัวใจไอห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่น
กลัวข้าวหายไม่หายหรอก กล้องวงจรปงกล้องวงจรปิดก็มี
ดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลง
งั้นก็ฟังเพลงไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง เออ เมื่อก่อนหน้ามันไม่เป๊ะตรงไหนพี่โดนพี่โดนพูดมาดิ ทำ Foxy Eye ดีไหมตาได้แบบอย่างเงี้ย หมายถึง ก็วันแรกมันเซตอะไรยังไม่ค่อยเข้าที่ไงคะ แต่ว่าคือ <laughs> บางทีแบบมันหันหน้ามันก็แบบจับโฟกัสมันก็แวบแวบแวบอะไรเงี้ยทำ Foxy Eye ดีไหม Foxy Eye หน้าตามันจะตีตึงไปเงี้ย มันจะตลกปะ ตาก็จะชี้ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หน้าเปลี่ยนเลย เหรอคะ เมื่อวานก็หน้าตาดีกว่านี้ ไปเอาข้าวแล้วเฝ้าจอให้ด้วยอ่ะ ดูโดเรมอนไป แป๊บนะ แป๊บนึง เอาเป๋าก่อน มาแล้วค่ะ พี่โดน <laughs> มาแล้ว เอาออกก่อน
จะเป็นเธอได้ไหมคนดีที่อยู่ข้างฉันทุกราตรีค่ำคืน
อ่ะ ไปไหนอ่ะ
แค่ก็หลับตา
แต่คือต้องล้างมงล้างมือด้วยค่ะ พี่ต้องล้างมือ
ที่อยู่ข้างฉันทุกรา
ต้องล้างมงล้างมือด้วย เพราะว่ามันเราไปข้างนอกมา
แค่ก็หลับตาฟังเธอพูดสักคำว่ารักทีโอ้แม่แก้วตา
มีใครเข้ามาไม่มีเลย <laughs> ไม่มีใครเข้ามาเลย
พิเศษสัก เธอเป็นเธอในทุกวัน
ไม่ค่ะ ก็ฉีดมือ ฉีดรองเท้า ฉีดข้าว แล้วก็ไปล้างมือ แต่ว่าเท้ายังไม่ได้ล้าง
มีเธออยู่ข้างฉันและฉันจะเป็นคนอยู่ข้างเธอเวลา
วันนี้ทำไมคนเงียบจัง
เวลาฉันท้อฉัน
ใครเขา แล้วมีคนเข้ามาปะล่ะ ก็ไม่มีใช่ไหม
นานจะ
แต่ยังดีนะที่ไม่แหลกอะ บ่อยฮอตสปอตก็ไม่แหลก
โชคดีแค่ไหนที่มีเธอฉันจะไปทุกที่ก็ขอแค่มีเธอ ให้ทุกวันเวลานะมีแค่เพียงเรา กอดมัน
อยากฟังเพลงอะไรไหมอ่ะ
เวลาจากก็ขอแค่เจอหน้าเธอ
เดี๋ยวออน วันนี้ออนครบชั่วโมงพอ เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนแล้วมาอีกทีหนึ่งเที่ยงคืน
ถึงเวลาจะเปลี่ยนไป
อ่า
จะเป็นเธอได้ไหมคนดีที่อยู่ข้างฉันทุกราตรีค่ำคืนเดียวดาย การเจ้ามาเป็นคู่อีพ่ออีแม่ละมันว่า
เพลงอะไรเนี่ย ไม่พอเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูเพลงก่อนนะ ฟังเพลงอะไรดีนะ เพลงสมปองฟังจริงมากเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะ ไม่เป็นไรถ้าพี่โดนหลับแต่ฟินกลางวันฟินมีธุระวันจันทร์ฟินก็ไม่ว่างมาทีก็นู่นเลยนะอังคารตอนเย็นเลยอะค่ะ สมปองเด้อสมปองเนี่ยนะคะ อ่ะ ตามคำขอพี่ดนนะคะ
ลดอีกได้ไหมเนี่ยลดไม่ได้หรอ
แต่ต้องมีโฆษณานิดนึงนะคะ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยขอส่งฟรีด้วยได้ไหมเนี่ย
น้องใหม่เหรอ ใครคือน้องใหม่ ไหวค่ะไหวค่ะออนแค่แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งพอให้แบบให้ได้ชั่วโมงให้ได้วันอะไรเงี้ย แล้วมาทีก็วันอังคาร
อยากจะได้อะไรขอให้ได้ให้โดนให้ตะโกนออกไป
ก็ออนเสร็จประมาณตีหนึ่งเอง
ให้สมใจสม
ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะไม่ได้ตื่นเช้า
ปอ ง
เอาก็พี่โดนอยากฟังก็ต้องเปิดดังๆดิ ให้ดู เอ็ม วี ด้วยเอา เอาเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นพ่อสอพี่สาวหรือเพื่อนสาวให้ happy ยาวๆมีแต่ความสุขใจ ใครที่ยังโสดอยู่ในโหมดไม่มีใครก็ให้เจอคนรู้ใจสมดังใจปองอยากจะรวยก็ให้รวยให้ถูกหวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน
ดูคอมเมนต์ดีกว่า เพราะว่าสั่งยำกับส้มตำมาเดี๋ยวมันอืด
อยากได้เงิน ทุกคน อยากได้อะไรให้สมดังใจมาปองอยากรวยก็ให้สมปอง
สวัสดีค่ะพี่ไดโนเสาร์เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันอืดไงสั่งส้มตำกับยำมา
รักใครก็ให้สมปองอยากดัชก็ให้สมปองอยากจึงก็ให้สมปองอยากดังก็ให้สมปองอยากหัวก็ให้สมปอง
เอาดูแล้วก็เต้นด้วยพี่โดน เพลงนี้ request มาไม่ใช่หรอสุเพลงสมปองเนี่ย
มีอะไรก็ให้สมปอง
เต้นด้วย
ให้สมดังใจหมายปองสุขใดในเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้สุขคารุ
ชอบกินอะไรแซ่บๆหรอก็ไม่จำเป็นต้องแซ่บเสมอไปอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าอยากทานอะไรเงี้ย
สุขใดในเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังขอให้สุขคารังขอให้ตังคา
ว่าจะสั่งหมาล่าแต่ว่าพวกผักสดอะไรเงี้ยหมด
โย โย